สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำประจำวันที่ สิบสาม กันยายน หกสี่ ผู้เชี่ยวชาญและนักลงทุนเสียงส่วนมากคาดทองลงต่อมาอัปเดตและรับชมข้อมูลข่าวสารครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ทิศทางทองคำ ปัจจัยทองคำ และแนวโน้มราคาทองกันนะครับ ซึ่งราคาเช้านี้ ราคาทองคำก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท เช้านี้ค่าเงินบาทเคลื่อนไหวที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ เก้าสิบสองจุดหกสี่ จุด ส่วนทองคำกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นั้นยังเท่าเดิมที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ตันครับ ส่วน Gold Spot เคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ค่าทิศทางทองคำวันนี้จะเป็นขาลง ซึ่งจากผลสำรวจมุมมองทิศทางทองคำในประเทศไทยราวสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จากการสำรวจ จี อาร์ ซี Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ สิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่ได้มีส่วนร่วมในการตอบแบบสำรวจในจำนวน สี่ ราย หรือเทียบเท่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองในสัปดาห์นี้จะปรับเพิ่มขึ้น ส่วน เจ็ด ราย หรือเทียบเท่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะปรับลดลง และจำนวน สาม ราย หรือเทียบเท่าเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับนักลงทุนทองคำได้เข้าร่วมแบบสำรวจจำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ ราย ในจำนวนนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย หรือเทียบเท่าเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองในประเทศไทยในสัปดาห์นี้จะปรับเพิ่มขึ้น ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย หรือเทียบเท่าเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะลดลง และ หกสิบแปด ราย เทียบเท่าเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำใกล้เคียงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดแล้ว สิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าทิศทางทองคำนั้นจะปรับลดลง รวมถึงนักลงทุนมองว่าราคาจะปรับลดลงนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า การเปิดเผยตัวเลขที่สำคัญในสหรัฐเพื่อสะท้อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงาน ดัชนีผู้บริโภค ซี พี ไอ เดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อ เพื่อใช้ประเมินการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางเฟดและปัจจัยที่สำคัญที่ต้องติดตามเกี่ยวกับดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ดัชนีการผลิตเขตรัฐนิวยอร์ก ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรม ดัชนียอดขายปลีก ดัชนีการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟีย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกน และจำนวนผู้ยื่นรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครับท่านผู้ชม ทิศทางทองคำภาพรวมแล้วก็จะเป็นขาลง แต่ก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าจะสามารถฟื้นตัวมาได้หรือไม่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำหรือพูดคุยทักทาย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ